จะโสเลี้ยงเพิ่นเด้อบาด
แต่ว่าเราเฒ่าอยู่เนาะ แต่เราส่งเฒ่าอยู่เนาะเรา60เนาะ
แม่นแล้วคนผู้ใหญ่
เราส่งเฒ่า เออแต่ว่าเรา
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อเบิ่งยายอ้อยเก็บกากข้าว มาเบิ่งยายอ้อยเก็บกากข้าว
เว้า
พูดน่ะยายอ้อยหัวยุ่มๆอยู่ เบิ่งดูเฮ็ดยากยากนี่ข้าวก็ได้ อย่าสู่ว่าอันกินบ่เบิดเทถิ่มเด้อพี่น้องเด้ย บัดยามขายถูกเด้โลละ5 บาท บัดยามหมู่ข่อยไปขายก็ถูกบัดยามซื้อเขากินเบิดอยู่เบิ่งดูเบิ่งดูหญ้าบัดนี้ เอาลงอีกก่อนอ้อยมันบ่ถึง
บ่ที่ว่าไทยไม่ไทยไม่ไทยเราเนี่ย
บ่ถึงข้าวเราแหม บ่ถ่ายเอาข้าวเราเด้อ เออ มันบ่เห็นข้าวเราเด้อเดะ
ว่าเดี๋ยว
เขาเจ้าว่าเอายามไปเฮ็ดผมก็ถ่ายให้เบิ่งแหน่ โอ้ยพู้นน่ะเบิ่งแหน่หญ้าเบิ่งดู
ตายเฮ็ดเล็บแม่น
หญ้าเบิ่งดูหญ้า ผู้ใดเฮ็ดนามีหญ้าคือหมู่ข่อยบ่ดิ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
เพราะว่าแต่กี้เพิ่นนั่น
หญ้าครึ่งหนึ่ง
แต่กี้เพิ่น
ข้าวครึ่งหนึ่ง
ใส่รถไถเด้บ่คือบ่ใส่รถเกี่ยวบ่คือเฮาตีสมัยเก่าเด้มัน
มันค่าจ้างแพงเขาเจ้าก็มีตั้งแต่หว่านเอาเนาะหม้องใดก็ได้
เขาเจ้าว่านกันไปตี ลงแขกกันเอา
บ่เห็นดอกเด้อหน้าผู้ถ่ายเห็นตั้งแต่มันถ่ายเอาข้าว
ลงแขกกันไปเกี่ยวไปตีม่วนอย่างเด้อไป ฮอดนอดเป็นไงฮอดยามมันแก่ของโอ้ยจะมันม่วนมัก ไก่ซะแล้ว
เดี๋ยวนี้นะ
ม่วน
เวลาเกี่ยวข้าวต้องเอาเลียลงไป
ว่าแต่ ว่าแต่กับนายเอ็นยังคักเด้อม่วนหลาย
เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาใส่เลียจนน้ำท่วม
แฮ่งอั่น ไปแก้ข่าวหน้าดงเนาะนายเอ็นเนาะเพิ่นยังผ่านสนามบินบอมทหารเนาะ ยังม่วนไปกับนายเอ็น
ว่าแม่นเขาเจ้าสิไล่หนีจากสนามบินอีกเนาะ
บ่ถูกติ
บ่ถึง
โอ้ยถึงเถอะสิอยู่ไส
โอ้ยเอาล่ะปาน <laughs> ไล่บ่แม่นสามเที่ยแล้วติ
ไปอยู่ไสมันมาซื้อได้ง่ายๆเด้อที่บัดนี้ บ่ได้
<laughs> บ่มีแล้วที่ถูกน่ะ
เว้ย ไม่กันถืออีหลีไก่เขาเจ้าหาหม้องให้ลงแหล้ว
มน มนเข้าป่าพู้นแหล้วมันจั่งถูก
เฮาก็ให้เพิ่นหาลงหม้องลงให้แหล้วเฮาบ่ลงเนาะสิไปซื้ออยู่ไส
บ่มีที่หลวงเดะแถวเรา
ลงเป็นหมู่บ้านคือเก่าแหล้วเนาะมันสิอยู่ไสเนาะ บ่ว่าสิถูกเด้อที่ก็ได้
บ้านเราหนองคูนก็แพงคือตายนี่สิไปซื้อได้ติยามเขาเจ้าซื้อเรามันถูกกะด้อ โสกันเรื่องเพิ่นแล้วเดะนี่เข้าคลิปเบิดแล้ว <laughs> ยายอ้อยเว้าแต่เพิ่นเบิดเดะ <laughs>
เออ บ่ได้
เอออย่าด่าบ่ข้อยเด้อบ่ข้อยเว้าม่วนซื่อดอก <laughs> เว้าพื้นยามอั่น สร้างหมู่บ้านยามใดสนามบินก็ไล่หนี เจ้าคือว่าเขาเจ้ามาเซ็นมาเว้ากันแล้วแต่กี้โดนหลายปีแล้วเดะเนาะ สิย้ายสนามบินออกมาว่าเดะเพิ่นว่าน่ะ
ขยายจะบ่ถึงเฮาดอก
บ่ถึงแพงนั่นแหล้วซั่วสิออกมาหาส่ำนี้
เห็นมันเห็นเด้บางเห็นอันทางอันบางน้องอันน้องตองน้องตะเล็กไอ้บางสนามมาเก่าเนาะแต่กี้มันสงสัยเขาเจ้าขยายไปเรื่อยเนาะ ซื้อต่อยมันบ่แต่กี้มัน
อยู่ไส
นี่หม้องสนามมาเก่าหม้องนี้ หม้องนี้เด้
มีแต่หมู่บ้านแหม
แต่กี้มีแต่ป่าพุ่นเป็นไปให้นาเด้แต่กี้
เป็นบ้านจัดสรรแหมอ้อย
สนามบินไปถึงหมดแล้วพุ่นน่ะ
เป็นบ้านจัดสรรแล้วเดะ
แต่กี้มันมีแต่เสียงแต่หม้องนี้ก็เอี้ยวไปนี่ซื่อแหม ย่างไปวัดมันจิกกินม่วนก็ยังนี่ ย่างเอาได้กี่วัดนี่
ว้าส่ำนี้ล่ะหนวกหู
เอ้ยขี้ปอบ ไปมันไป ที่ว่ามีหยังนี่
ยามอยู่บ้านนั่นอยู่บ้านโน่นน่ะทางขึ้นพอดีเลยอยู่นี่มันบ่แม่นทางขึ้นเดะมันเบี่ยงไปพุ่น
ได้ขี่รถอีกเด้อย่างหลงม่วนมันหยังนี่แต่ว่ามันบ่ไกลทางเฮาย่าง
อยู่บ้านโน่นทางขึ้นพอดีเลย
แต่หน้ากูเลี้ยงว่าก็ยังมันเที่ยวยังเที่ยวเนาะยามมื้อแลงเนาะไปนาเที่ยวมาบ้านเนาะ
ผู้ใดกันหูหนวก อายุหลายมาแน่หูหนวก <laughs> หูหนวกญ้อนหยังญ้อนเกิดอยู่ใกล้สนามบิน
เว้ากันเว้ากันควายบ่รู้ กินนิสัยเว้าแห้งเด้อ กินนิสัยเว้าแห้งเว้าแห้ง
อ่ะเรากินเหล้าแล้วบ่โก
จังได๋บ่ยายแมวก็มาเพิ่นยายแมวยายน้อย
มาเด้อพี่น้องมาเก็บกากข้าวซอยกันนะคุณน่ะ น้ำท่วมบ่น้อบ้านหมู่เจ้าก็ได้บ้านหมู่ข้อยก็บ่มีฮอดฝน เมืองอุดรมาแห้งมาแล้งแท้มันเป็นอิหยัง
มันบ่ถึงจืนบัดนี้
ท่วมมื้อเดียว <laughs> ท่วมมันไหลบ่ทันซื่อๆดอกอยู่ถนนโพธิ์ศรีน่ะ
มันระบายบ่ซั่น
ผู้ใดอยู่เมืองอุดรมันดีแล้วเด้อบ่มีนาเฮ็ด แล้งเลย น้ำท่วมนี่บ่มักที่สุดเลย
แต่ข้ามออกรอได้กี่เด้ไปตึกกุ้งเดี๋ยวนี้มีหม้องหาตึกหาหยังของหน้า เฮ็ดคือเก่าดีเด้
เขาเจ้าบ่เฮ็ดท่อบ่แม่นติเป็นสาแล้วแหม
ออกรอมันบ่พอดอก เอ้าก็มองหาดิสนามบินน่ะดิ
กี่ว่าสิเบ็ดเนาะ ปลาเค็งซะมันมีแต่โตใหญ่ๆกินดีให้
นี่อยู่ศาลน้องไฟดิกิน
กินเอากินเอาโอ้ยมื้อเดียวนึงก็ได้บักหลายเลย
ลองกุ้งลองหยัง
ยายดำคือบ่มาเนาะยายดำมาเด้อเบิ่ง YouTube ข้อยฮะ
ว่าเราไปซื้อกุ้ง ว่าเราไปซื้อกุ้งนี่ไปเมียดำแล้วมาคิดกุ้งนี่
บ่ทันไป อยากไปเรียนดับๆอยู่นั่นอีมี่ก็บ่พาไป
ไอ้มีแล้ว
อีมี่บ่พาไปช่วงนี้
ยัง
มื้อใดมันป่วงพุ่นล่ะ ยายดำอยากไปอยากไปบ่ทันได้ไปนะ บอกหม่องแล้วก็พากันขี่รถไปโลดกับยายนางยายนางบ่ใจคือเลาดอกยายนาง ชั่วโมงละ100ยายนางบ่สู้ดอก
นั่นแหละเราขี่รถบ่เป็นเนาะ
แล้ว
เอาไปตัว
อาศัยยายนางเด้
รถไกลนะก็ขี่รถก็จะนั่งเนาะ รถสามล้อ
ตัวดีก็เป็นคนอัน
เราขี่รถเป็น
ขี่ซาเล้งซะแล้ว โอ้ยผู้ใดดูเก็บกากข้าวให้เอามาแหน่เด้อนะ FC ทั้งหลายก็ได้ <laughs> อ้อยมันเบิดละเทไหมอ้อย
คือสิหมดแล้วแท้
เอ้าเขาบ่ได้เฮ็ดอันใหญ่เนาะเขาเฮ็ดน้อยๆเอออันนี้ก็ยามันเดี๋ยวมันก็ฟูออก
มันบ่ใส่ได้หมดแล้วมันน่ะ เกียบโอ้ยมันบ่ออกบ่เกลี้ยง
เฮ้ยไปหาสาฟัดเอากันแล้ว
แต่มันเกลี้ยง
สาซ้ำนี่นึง
แต่เบิ่งหูเบิ่งเด้อ
สาดอกหญ้าซื่อๆ โอ้ตายเหีย ดอกหญ้าเดี๋ยวเฮาอันเอาใส่น้ำก็ฟูขึ้นแล้วไปเก็บนี่ครับ เอาเต้นดำๆหั่นบ่ออกนะ ไปเอามาเองไหม เอาเทแบ่งใส่หั่นน่ะอย่าใส่หลายมันเก็บยาก
เก็บมันตักมันก่อน
มันฟูอยู่ดอกหญ้านี่ เอาเต้นดำๆหั่นเล่งอันดำๆหั่น
โอ้ เนี่ย บ่กล้าเก็บใจใส่เล็กเล็กเล็กบาท
เอ้ามันยังแล้วจังค่อยเฮ็ด ฟ้าวสิฟังไปหยังอยู่นี่ แล้วยามใดจังเมียก็ได้จ้ะ กินยากกินซ่าเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าตัวเขาก็ได้ โอ้ยซื้อแพงๆนะผู้ซื้อก็ได้
ตอนนี้มันมาไม่ต้องหัวแก็บ
ฮะ
มันสมัครไม่ต้องหัวแก็บ
เฮาบ่มีกระด้งฟัดเนาะอ้อย ถ้ามีกระด้งฟัด
นี่กระดงมันบ่มี
มันก็ออกดีปานหยังพู้นแหล้ว
นี่มันละกระดง
ฟัดบ่เป็นติ
โอ้ยยังถึงบัตรเกินเอาเก็บออกหมดว่ามาแล้วอย่างนั้นซ้ำนี่ละพอแล้ว
โอ้ยพุ่นน่ะ